น้องชื่ออะไรนะลูกโรสดอกกุหลาบสีขาว
เขาก็ชี้ให้ดูนะคะว่าเนี่ยบ้านพี่มดดำนะ ถ้าเอาห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่ได้เลือกห้องนั้นนะคะไม่ได้
ไม่ได้เรื่องนั้นนะโอ้โหหนูพลาดแล้วหนูเรื่องห้องนั้นหนูจะเห็นผู้ชายเดินออกทุกวัน จากบ้านหลังนั้นพี่บอกเลยน้องน้องเสียหายเท่าไหร่ครับ
เกือบสองแสนค่ะ
อืม
ถ้ารวม
อะไรนะ
เกือบเกือบสองแสนค่ะในโครงการแรกแล้วก็โครงการที่สองรวมกัน
สองแสนนะ อ๋อซื้อสองโครงการเลยแก้ว
ทำไมเสียงพี่ต้องเปลี่ยนด้วยครับ
ไม่ใช่มองไม่เห็นพี่ก็ก้มอย่างนี้พอดีไอ้ไอ้นี่บังอยู่อ่ะไม่เป็นไรลูกได้ลูกพี่เห็นหน้าน้องแล้วล่ะผ่าน
อ่า
เออโอเคอ่ะ
อย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมพี่
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยจะได้เห็นกันชัดๆเออจะได้คุยกันสื่อสารกันรู้เรื่องนิดนึงแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะแก้วไม่ต้องไปขอเบอร์น้องให้แต่เพราะทุกคนเนี่ยเพราะเออาร์นี่ฟ้องผอนะขอเบอร์ตลอดแล้วก็จะโทรไปจัดการเคลียร์ให้
อย่างนี้ดีกว่า
ตอนนี้เพิ่งย้ายเข้าไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
เป็นไงคะเข้าไปแล้วเป็นยังไง
ก็คือ <laughs> สภาพห้องคือมันไม่ได้พร้อมอยู่
ไม่อะก็ถามดีๆ
ก็ต้องรอการประชุมวันที่ยี่สิบธันวาก่อน
ครับ
ผมว่าอย่างนั้นนะครับพี่อย่ายิ้มอย่างนั้นดิครับ
แก้วเนี่ยก็เป็นตั้งอย่างเงี้ย
ไม่ก็
ทรงเนี่ยทรงเนี่ย